กิ่งมันจะได้อ้วน ตัดเหนือข้อไปหน่อยนึง พอกิ่งใหม่ออกมาก็ตัดไปอีกหน่อยนึงมันก็จะอ้วน จะทำบอนไซให้ดูอีกต้นนะครับเมื่อวานทำไปต้นหนึ่ง วันนี้จะมาทำต้นนี้ เอาเอา อยู่ดีๆอยู่ดีๆเออ ไหนดูสิ อ่ะโอเคตามจนตามอยู่ตัวเห็นอยู่ ไม่ไม่ไม่ได้ทำหรอกครับ จะมาแค่เก็บเฉยๆ เรื่องกำไผ่โน กิ่งมันยาวแล้ว โดนปุ๋ยทีเดียว แล้วจะได้เปลี่ยนดินอยู่ในต้นอ่อน ลองเก็บดูครับมันจะสวยขนาดไหน ไม่ได้ทำนาน งาพวกนี้ต้องออกให้หมดครับนี่ มาแต่ใส่กระหอมมีแต่ผักหนอก กินได้เลยครับนี่ผักนี่ คือมาเกิดได้หนีวะ ต้องค่อยๆทำนะครับ ผิดพลาดทีเดียว เสียทรงเลยนะ บอนไซ ลองดูต้นมันก่อน ลองดูรากมันก่อนว่ารากมันเป็นยังไงอยู่ทางไหน โอ้ยเสียหยาดเกิน หน้าฝนไม่ลงมาเลย นี่เห็นลำต้นแล้วครับ เจ็ดปี ไม้เพาะเมล็ด ไม่ต้องไปทำรากตะขาบครับทำรากธรรมชาตินี่แหละสวยดี มีเสน่ห์ดีนี่นี่นี่ราก นี่ นี่กิ่งแรกครับนี่กิ่งแรก นี่กิ่งแรก เห็ดหยอดเอาต้นเห็ดหยอดเลยนี่ ยังไม่ทำอะไรนะครับแค่เก็บรายละเอียดเฉยๆ แต่ต้นที่หน้าบ้านทำเยอะ เมื่อวานทำเยอะ ต้นนี้ไม่ต้องทำเยอะ <coughs> เก็บแค่เห็นลำต้น ได้ความชื้นเฉยๆ กว่าจะได้แต่ละต้น ไม่มีหมูเลยนะครับทำบอนไซไม่มีหมูเลย ทำชวนชมยังพอ มีง่ายๆอย่างๆชวนชมมันสวยเอง บอนไซนี่ต้องทำถึงสวย ใบใหญ่ก็ต้องตัดออกครับ เดี๋ยวคอยดูตอนจบนะครับจะสวยมาก ทำเสร็จก็ต้องใส่ลวดแต่ผมยังไม่ได้ใส่ลวด วันนี้วันนี้จะแค่ตัดเฉยๆจะยังไม่ใส่ลวด ต้องมาเล็งดูก่อน โอ้ ชื่นวะ เดี๋ยวคอยดูตอนจบนะครับเนี่ยสวยเลยนะ สวยสวยสวย ต้องต้องต้องใส่ลวดซะเลย กิ่งยืด ตัดไปเลยครับกิ่งยืด ไม่ได้มาดูกิ่งยืด กิ่งตัวนี้หักเข้าตัดออก กิ่งตัวนี้ที่ชี้เข้าลำต้นต้องตัดออกนะครับ ไม่ต้องเอาไว้เยอะ จะได้โปร่งๆสวยๆดอกนี่ไม่ต้องเอาโอ้โคตรหอมเลยว่ะ ไม่ได้ <laughs> มันใบเหลืองเนี่ยไอ้เอาปุ๋ยมาใส่ เดี่ยเลยว่ายืดเลย คำนวณดีๆก่อน ตัดตรงไหน ตรงนี้ อืมเห็นไหมครับเป็นรูปร่างแล้ว นาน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  มันจะเป็นชั้นใครชั้นมัน ต้นนี้ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ เปิดราคาก็คือไปแล้ว กว่าจะทำได้เจ็ดปีนะครับเนี่ย ตัวนี้จะออกหรือเปล่าวะ ออกออกกิ่งเดียวดีกว่า นี่ ถ้าตัวนี้ ถ้าเอาตัวนี้ออกมันโล่งไป เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ครับตัวนี้โล่งไป อืม ตัดใบเพื่อให้ใบมันเล็ก กิ่งนี้แบบนี้ชี้เข้า ชี้ นี่กิ่งชี้เข้าหาลำต้นมันนี้ นะครับกิ่งชี้เข้าหาลำต้นมันนี้ เราต้องเอาออกครับ กิ่งนี้เราก็ต้องตัดข้อมันครับตัดตรงข้อมันให้มัน มันจะได้อ้วน กิ่งมันจะได้อ้วน ตัดเหนือข้อไปหน่อยนึง พอกิ่งใหม่ออกมาก็ตัดไปอีกหน่อยนึงมันก็จะอ้วน สวย ก็จะอ้วนสวยครับเริ่มสวยแล้วครับนี่แค่นี้ก็สวยแล้วนี่กิ่งนะสวยแล้วผ่านแล้วครับ จากที่ดูไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เริ่มสวยแล้ว ถ้าเป็นคนก็ ไปเข้าร้านเสริมสวยแล้วครับเนี่ย อันนี้เป็นบอนไซ แล้วก็ต้องมาเสริมสวยให้เขา ลูกรักลูกรักนี่ได้มาสองกิ่งแล้วครับ กิ่งนี้กิ่งนี้ ผมนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขนาดหัดทำในต้นแรกเลย เออต้นสอง ต้นแรกอยู่หน้าบ้าน เป็นไม้ครูนะครับไม้ฝึกหัดนะครับ ไม้จริงๆยังไม่เอาขึ้นจากดิน เอาเป็นบันทึกบ่ละครับ เออบันทึกเยอะ <laughs> ทำแต่ละต้นต้องใช้เวลา กว่าจะได้สวยขนาดนี้ เอาออกมากิ่งนี้ปะ เอาออกดิงามลง <laughs> ผิดพลาดนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับ ผิดพลาดนิดเดียวคือจบเห่เลย รออีก หลายเดือนกว่าจะได้กิ่ง ที่ตัดตับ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 นี่คือเซียนแล้วนะครับ ถ้ายังไม่เซียนทำอย่างนี้ไม่ได้นะ โดนกิ่งผิดจบเลย ไม่ได้เก่งนะครับ แต่เล่าให้ฟัง เล่นกับไผ่โน่ ไม่ได้เก่งขนาดเป็นครูสอนใครได้ โอ้ยใบท้องว่ะ ถ้าเป็นใบทองทองตัดออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลาม ไม่ธรรมดาครับทำเสร็จแล้วไม่ธรรมดา เสร็จไปสามกิ่งแน่ มาหยอดมาซื้อผีดีกว่าไหม ซื้อน้ำต้น มีคนทักมาแล้วครับต้นนี้ แต่ผมยังขอไว้ก่อน อยากดูวิวัฒนาการ อยากดูวิวัฒนาการ ผู้ใดเอาคนหนูสาดมาใส่ ต้นไม้อะไรวะ <laughs> จะร้องเอง <laughs> คนหนู คนหนูครับ โอ้ยเป็นตะไคร่น้ำมาที่เราแปรงสีฟันมาถูแล้ว ดูไว้นะครับ จากต้นไม้ธรรมดา ก็จะกลายเป็นบอนไซ นี่แหละครับที่เขาขายกันแพงๆกันทำแบบนี้แหละ แต่ของผมขายไม่แพง ขายตามเงินคนซื้อ ขายตามความยากขายตามความสวย เอากิ่งนี่สี่กับมันก็สี่กับขึ้นสิวะ ตรงนี้ยังยืดอยู่ กิ่งนี้ยัง เอาวะเอาไปก่อน ถ้าเราตัดบ่อยๆใบมันจะเล็กลง พอใบเล็กลงจะสวย กิ่งนี้อันนี้ยิ่งต้องตัดตรงนี้ แต่ผมว่า ถ้าตัดตรงนี้ มันจะไม่ได้ศูนย์ ก็เลยลองตัดตรงนี้ดูก่อน รอยรอยตรงนี้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง ตรงนี้ยังไม่จบเอาไว้ก่อน พูดง่ายแต่ทำยากก็ไอ้บอนไซนี่แหละครับ มันใช้เวลา เฮ้ยไม่สวยให้มันรู้ไปสิเอาออกไปเลย ต้องตัดเลยครับ กิ่งที่ไม่ใช่กิ่งหลักเอาออกให้หมด งามหมดเลย เป็นยังไงครับจากที่ว่าลกๆสกปรกสกปรก ดูเลยครับดู ดูครับดูดูดู นี่ ขวางต้นไม้ปะ นี่ครับนี่ จากที่ว่าดูไม่ได้ นี่ทางนี้หน้าไม้ครับนี่ ดูบอนไซตรงข้างหน้า นี่ข้างบน ดูข้างบนนะครับ นี่ข้างบน ผมก็ดูไม่ได้เพราะว่าผมไม่ถึง นี่อีกต้นที่ยังไม่ทำครับ เปิดออกให้ดูครับ ว้าบนี่ตัวนี้ก็จะทำต่อไป ตัวนี้จะตัดกิ่งเลยครับ <coughs> กิ่งยาวไปหน่อยนึง ดูโคนครับโคนโคนโคน เริ่มจะเป็นหินแล้ว เราเปลี่ยนดินอีกสักปี ก็จะจบแล้วครับ พวกนี้ก็จะทำหมดแล้วครับเนี่ย อันนี้เข็มเล็ก ทำอันนั้นต้น อย่างอันนั้นก็เพิ่งเอาขึ้นมา นี่ครับต้นโมกที่ตัดไว้ นี่ ต้นนี้ก็ จบในดินจะให้มันจบในดินท่าน มีตอครับ นี่ตอตอผมตัดเมื่อวาน ตัดไว้ตัดไว้ ตอใหญ่ดูสิ ตอใหญ่มาก นี่ตอใหญ่มาก เท่าแขนแล้วดูตอนนี้ตอนนี้ก็ใหญ่ แต่ยังไม่ได้เอาขึ้นทำ ต้นนี้ดู ต้นนี้ ต้นนี้ทำรากไว้ ทำรากตะขาบไว้ใหญ่อันนี้ต้นโก ตะโก ดูต้นข้าวเม่าครับ ข้าวเม่า ยังไม่ได้ไปรูปเป็นร่างเลย สี่ปีแล้ว ต้นไหนที่มันสวยมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ถ้าคนเขาจะซื้อชอบยิงเขาไม่พูดเยอะนะครับ ถ้าเจอเขาซื้อเลย อ่าเอาแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำต้นนี้ให้ดู ขอบคุณที่รับชมนะครับ